เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้หนึ่งวันดีๆ ที่คนหยิกยางแล้วนะครับ เดือนสุดท้ายของปี หลังจากวันพ่อมาได้ 1 วันนะครับ นี่ก็เวลานี้ก็ตี 6 ครึ่งนะครับ วันเย็น ตัดเหล็กกาตีเซ่นู้ เกเท็ดเลยนี่ ยังเหลือไม่กี่แถวแล้วเลยนะ คนเอาเม็ดนะครับ ลาวเปล่า ลาววันนี้ คนเรามัน ทุกอาชีพนะครับ มันมีอุปสรรค ให้ไขว่คว้าความพยายามเสมอนะครับ เหมือนเส้นทางของผมนั่นแหละครับ เส้นทางผมรักอาชีพยูทูบเบอร์ แต่วันนี้ก็ตัดยางกันถึงปางแล้ว แต่ว่าก็ลงคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เตือนใจตัวเอง หลังจากนี้ผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำ ไม่ว่าจะเป็นป่าบาติก ว่าภาษา ว่าช่อง TikTok YouTube ไร แม้กระทั่งการตัดยางนี้แหละครับ ผมจะทุ่มเทเต็มที่ ถึงกะหลังจากคลิปนี้ วันนี้วันที่ 6 ธันวา 2566 หลังจากนี้ 1 ปี เรามาดูผลของการกระทำนะครับ ว่าที่ผมได้ลั่นวาจาไว้ แล้วก็ลงทุน ลงมือ ลงแรงกายแรงใจไป ว่าผมจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับ เหนื่อยต่อเลยครับ ตัดยาง ตัดมาปีหวาเลยนะครับ เพราะคนเราทุกเส้นทางเดินอาชีพมันย่อมมีอุปสรรคและขวากหนามเสมอนะครับ เนื่องด้วยปี 2563 ผมก็โดนกระบะข้ามเลนมาชน ประสบอุบัติเหตุ ต้องรักษาตัวอยู่เป็นปีอะครับ หมดค่าใช้จ่ายไปก็เกือบล้าน ค่ากินค่าใช้รวมไร แล้วก็มีหนี้สินก็พอตัวนะครับ ทั้งในระบบ นอกระบบไรก็ แต่ว่าก็ไม่เท่าไรครับ ไม่ถึง รวมๆ ก็น่าจะเหลือไม่ถึง 200,000 เลยแหละ ก็จำเป็นต้องกรีดยางจ้างเสริมด้วยนะครับ เพื่อรักษาเครดิตในระบบไว้ มัน เนี่ยก็ลงคลิปนี้ไว้ให้เป็นเครื่องย้ำใจนะครับ ว่าสักวันหนึ่งผมต้องไปไกลหวาตัดยางให้ได้นะครับ เนี่ยนะนี่ ต่อเลยครับ ยางเต็มจอกเต็มจอก คนยิงเม็ด ก็ผมในฐานะลูกชาวสวนยางนะครับ พ่อแม่ตัดยางละเอียดๆ เนาะ แล้วก็ผมตัดยางมากา เลยกาอายุ 12 ปีนู่นนี่ ตอนนี้ผม 35 ย่าง 36 ปีแล้ว ก็ผมยังรักในอาชีพกรีดยางนะครับ เพราะว่ามันก็อาชีพแรกในการที่ผมประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวมา จนว่าได้มาเดินตามความฝันของผมนะครับ ภาษาและศิลปะนี่ก็เริ่มทำมาได้ก็ 10 ปีนี้แล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ถึงพ้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังไว้ทีนะครับ โอเค ยังไงก็ฝาก FC เพื่อนฝูงที่มาเป็นกำลังใจให้พี่เบิร์ดกันนะครับ ให้พี่เบิร์ดไปถึงเป้าหมายที่วางไว้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม การติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ